จริงๆต้องบอกว่าในปี 2024 นี้ก็ถือว่าเป็นยุคสมัยใหม่แล้วนะที่เราเองก็หวังให้โลกยุคปัจจุบันนี่นะฮะมีความเคารพความเห็นต่างของกันและกันและอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับโดยเฉพาะยิ่งในยุคสมัยใหม่ที่ใครๆก็สามารถแสดงความคิดเห็นของตัวเองได้แบบอิสระนะฮะไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นในรูปแบบไหนฮะทุกวันนี้มันก็เลยมีการแบบความเห็นไม่ตรงกันเยอะแยะเต็มไปหมดครับและความเห็นไม่ตรงกันที่เรียกได้ว่าเป็นความขัดแย้งสุดคลาสสิกเลยก็ว่าได้ในวงการเกมนั่นก็คือการที่มีกลุ่มคนนะไม่รู้เหมือนกันว่ามากหรือน้อยแต่กลุ่มนี้ครับมี power พอสมควรได้ออกมาครับแสดงจุดยืนนะว่าเมื่อไหร่มันจะถึงเวลาที่มันจะเกิดความเท่าเทียมกันสักทีและความเท่าเทียมที่พวกเขาต้องการก็คือไม่ควรเอาผู้หญิงเนี่ยนะฮะด้วยความเซ็กซี่เรือนร่างต่างๆมาเป็นจุดขายโอ้โหมันยุคไหนแล้วขณะเดียวกันครับในกลุ่มของคนที่เห็นต่างก็ออกมาแสดงทัศนะขัดแย้งครับบอกว่าอ้าวก็ในเมื่อแต่ละคนมันควรจะมีอิสระใช่ไหมล่ะฮะในตามความต้องการที่ตอบโจทย์ของตัวเองทำไมครับเขาจะเลือกเล่นเกมที่เสพความเซ็กซี่มั่งไม่ได้ฮะถ้าเกิดไม่ได้ทำผิดกฎหมายหรือว่าอายุถึงตามระบบเรตติ้งต่างๆนานาถ้ามันมีลูกค้าอยู่มันก็ไม่ควรจะปิดกั้นสิและความขัดแย้งครับในเรื่องนี้ฮะก็ก่อให้เกิดผลกระทบต่อเกมเกมหนึ่งซึ่งกำลังดังอยู่ในปัจจุบันเลยครับอย่างเกม Stellar Blade แต่ก่อนจะไปฟังกันนะฮะแวดวงต้องขอออกตัวก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เรามาในสไตล์ที่เรียกได้ว่าเล่าเท่าที่จำได้ครับหากมีเนื้อหาไหนที่ขาดตกบกพร่องไปหรืออาจจะเป็นสไตล์การเล่าเรื่องสไตล์ที่เพื่อนๆอาจจะไม่ชอบสามารถฝากคำติชมต่างๆหรือว่าเพิ่มเติมข้อมูลมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าฮะ Stellar Blade ครับจริงๆเป็นเกมที่ถูก Sony PlayStation ประกาศแล้วนะฮะว่าจะลงใน PlayStation 5 หรือว่า Play 5 นี่แหละครับซึ่งตอนนั้นหลายๆคนก็ค่อนข้างจับตามองเกมนี้อยู่ฮะด้วยความที่รูปแบบมันมีความน่าสนใจดูแล้วตัวละครก็มีความสวยสดใสดีเหมือนกันเซ็กซี่แต่ก็ยังไม่ได้โด่งดังนะช่วงเวลาแรกๆที่เปิดตัวเมื่อหลายปีก่อนหรอกนะฮะจนกระทั่งพอมาปี 2024 ครับซึ่งค่ายผู้สร้างอย่าง Shift Up ได้ค่อยๆทยอยครับปล่อยโน่นนิดนี่หน่อย trailer หรือว่าเรื่องราวของกราฟิกตัวละครออกมาโชว์กันแล้วปรากฏว่าหลายๆคนประกาศกร้าวเลยฮะตอนนั้นว่าผมไม่รู้หรอกครับว่าเกม Stellar Blade เนี่ยมันเป็นเกมที่เกี่ยวกับอะไรไม่สนนะแต่พอเห็นภาพแบบนี้แล้วบอกเลยว่ามึงเอาเงินกูไปเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเมื่อหลายๆคนมาทราบว่าผู้สร้างคือค่ายเกม Shift Up จากประเทศเกาหลีนี่เองเป็นค่ายผู้พัฒนาที่ฝากฝีไม้ลายมือมาจากเกม Goddess of Victory Nikke หนึ่งในเกมมือถือน้องใหม่ที่เปิดตัวไม่นานก็เป็นที่นิยมในวงกว้างในหมู่ผู้เล่นเกมออนไลน์อย่างส สบายๆเลยฮะเนื่องจากเกมเกมนี้ขายความเด้งดึงขายความเซ็กซี่ได้แบบลงตัวซะเหลือเกินฮะหลายๆคนพอทราบข้อมูลที่น่าสนใจตรงนี้ก็เริ่มฝากความหวังแล้วล่ะเห็น footage เห็นนั่นเห็นนี่เกมนี้มันต้องเกมดีอย่างแน่นอนครับท่านสมาชิกชมรมจริงไหมฮะ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
ขณะเดียวกันครับอย่างที่เราเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกว่าโลกในยุคสมัยนี้ก็ยังมีกลุ่มคนหลายๆกลุ่มครับที่มองว่าการขายเรือนร่างที่เซ็กซี่ของผู้หญิงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่โอเคเท่าไหร่ครับผู้หญิงสมัยนี้เกมมันก็ควรจะเป็นแบบเรียวๆสิโดยเฉพาะเกมต่อสู้ใช่ไหมผู้หญิงก็ต้องแบบเขาเรียกว่ายังไงอ่ะมีความถึกและบึกบึนหน่อยหน้าตาโอ้โหจะมาสวยราวกับนางแบบหรือว่านางเอกหนังเกาหลีหรือว่าตุ๊กตาอะไรอย่างนี้ได้ยังไงครับตอนนั้นหลายๆคนไม่เชื่อครับรุมถล่มเกม Stellar Blade นะว่ามีการทำให้ตัวละครดูมีความเซ็กซี่จนเกินจริงไปฮะพอมีข้อครหาถาโถมเข้ามาครับลำบากผู้พัฒนาต้องออกมาชี้แจงอีกครับงัดหลักฐานออกมาโชว์ให้เห็นพร้อมๆกันไปเลยฮะว่าเนี่ยตัวเกมของพวกเราเนี่ยนะฮะไม่ได้ทำให้มันโอเวอร์เซ็กซี่เกินจริงแต่อย่างใดนะแต่ว่าเราอยากได้ตัวละครที่มีความสวยงามไงก็เลยไปสแกนเอารูปร่างของนางแบบชาวเกาหลีใต้อย่างคุณชินแจอึนและก็โชว์เบื้องหลังการทำงานนะฮะว่าเนี่ยเราสแกนจริงๆนะและรูปร่างของนางแบบคนนี้ก็ต้องบอกว่าใช่เลยฮะคือตอบทุกคำถามเลยเพราะว่าเหมือนตัวละครในเกม Stellar Blade จริงๆก็จบไปอีกหนึ่งประเด็นครับแต่อย่างที่ทราบเรื่องราวความเห็นต่างยังไงพอมันไม่ลงรอยกันแล้วมันก็มีถาโถมขึ้นมาอีกเรื่อยๆครับในภายหลังมันก็มีประเด็นที่กลายเป็นดราม่าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งฮะแต่คราวนี้ครับคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เป็นกลุ่มคนที่หลายๆคนคาดหวังอยากจะให้เป็นกลางครับนั่นก็คือสื่อมวลชนครับและคราวนี้ก็เป็นคิวของคุณเบนออสโซล่าครับสื่อมวลชนใหญ่ในวงการเกมจาก IGN สาขาฝรั่งเศสคือคุณเบนเนี่ยนะฮะเขาก็จะเป็นคอลัมนิสต์ครับเขียนวิพากษ์วิจารณ์เกมให้เป็นภาษาฝรั่งเศสนะก็เหมารวมไม่ได้นะฮะอันนี้เป็นทัศนคติส่วนตัวของคุณเบนเขาก็เขียนครับเปรียบเทียบว่าเกมเกมนี้ดูแล้วจะมาขายเซ็กซี่เหมือนเกม Bayonetta เลยคล้ายๆกับเกม Nier Automata เลยตัวละครขายเซ็กซี่เหมือนกับ 2B เลยแต่ดูแล้วไม่ได้มีความแบบมีชีวิตชีวาเหมือนอย่างเกมรุ่นพี่ครับและก็บอกอีกฮะว่าเกม Stellar Blade เนี่ยคนทำเนี่ยเหมือนกับไม่เคยเจอผู้หญิงจริงๆมาก่อนนะไม่เข้าใจเรือนร่างผู้หญิงอะไรทำนองนี้ครับซึ่งไอ้คำคำนี้ครับที่เขาบอกว่าผู้สร้างเกมเนี่ยเหมือนไม่เคยเจอผู้หญิงมาก่อนหลายๆคนก็มองว่ามันไม่โอเคครับอันนี้เอาตามความคิดเห็นของแวดวงก็แล้วกันฮะคุณจะเป็นสื่อครับคุณจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็วิพากษ์วิจารณ์ไว้ได้ครับแต่ มันไม่ควรเอาเรื่องส่วนตัวของบุคคลอื่นครับมาวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลที่เราไม่ได้รู้จักเขาครับไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงเลยว่าเขาไม่ได้เจอผู้หญิงจริงๆหรือเปล่าในชีวิตนั่นแหละฮะทำให้ IGN สาขาฝรั่งเศสโดนทัวร์ลงหนักจนกระทั่งคุณเบนออสโซล่าเนี่ยนะฮะได้ออกมาขอโทษขอโพยในงานเขียนชิ้นนี้ของตัวเองครับที่หนักกว่านั้นฮะทางฝั่งโซเชียลมีเดียก็ไปสืบประวัติผู้ออกแบบตัวละครครับได้ไปงัดรูปภรรยาของคุณคิมฮยอนแทนะครับซึ่งมีชื่อว่าคุณจียุนแชครับก็ปรากฏว่าเธอคนนี้ก็เป็นสาวที่สวยซะด้วยเห็นไหมล่ะที่นักข่าวจาก IGN ฝรั่งเศสเนี่ยคุณพูดมามันมั่วซั่วรั่วเต๋งชัดๆเลยฟาดกันด้วยข้อมูลไปเลยฮะว่าผู้สร้างเขาก็มีภรรยานะแถมภรรยาก็รูปร่างหน้าตาสะสวยแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมงานคนออกแบบตัวละครทั้งในเกม Stellar Blade แล้วก็ตัวละครในเกมนิเกะซะด้วยก็จบประเด็นเรื่องนี้กันไปด้วยการออกมาขอโทษขอโพยจากทาง IGN นะฮะหลายๆคนก็มองว่าล่ะตาเนี้ย Stellar Blade น่าจะผ่านขวากหนามไปแล้วนะแม้ภายหลังนะฮะสำนักข่าว IGN เองครับไม่ใช่สาขาฝรั่งเศสแล้วนะเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษครับในเว็บ Official จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตัวเกมว่าเป็นเกมที่สนุกดีเป็นเกมแอคชั่นสนุกดีเพียงแต่ว่าเน้นขายเซ็กซี่เกินไปหน่อยตัวละครก็ไม่ได้ดูมีชีวิตชีวาพูดง่ายๆคือวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกับคุณเบนออสโซล่าวิพากษ์วิจารณ์ไว้อะไรทำนองนั้นเลยนะฮะสำนักข่าวอื่นให้คะแนนเกมค่อนข้างสูงครับเฉลี่ยแล้ว 84 เต็มร้อยซึ่งก็ถือว่าถ้าให้เกรดนักเรียนก็ถือว่าเป็นเกรด A ได้เลยนะขณะเดียวกันอย่างที่ทราบทางฝั่ง IGN วิจารณ์ไปแล้วครับว่าเราให้ไว้ที่ 7 คะแนนก็พอแล้วเนาะพูดง่ายๆคนอื่นเขาให้เกรด 4 แต่ IGN เขาให้เกรด 3 ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าการรีวิวต่างๆเราก็รู้อยู่แล้วว่าเกิดจากการลองเล่นและก็ความชอบประสบการณ์ส่วนตัวของคนรีวิวเนาะจบมันคงไม่มีขวากหนามอะไรที่จะเดือดกว่านี้แล้วมั้งแต่มันก็มีเรื่องที่พอปล่อยตัวเกมออกมาครับในวันที่ 26 เมษายนหรือว่าเวลาก็จะต่างๆกันไปในแต่ละประเทศนะฮะมันก็มีเรื่องดราม่าที่ทางฝั่งของ IGN อีกแล้วออกมานำเสนอครับตีแผ่เลยว่าเอ้ยในเกมมันมีฉากฉากหนึ่งนะที่กราฟฟิตี้นะฮะมันจะเขียนว่าตัว Heart แล้วก็ตัว R Shop นะซึ่งเป็นช็อปขายของของโรซาเน่ตัวละครในเกมมันไปพ้องต้องกันกับคำแสลงตามคำศัพท์แสลงของคนอเมริกันนะฮะไปเหยียดผิวคนผิวดำซะแล้วลำบากเกมก็ต้องรีบปล่อย patch ออกมาแก้ไขอย่างเร่งด่วนแต่ในเรื่องของการปล่อย patch นี้มันมีดราม่าอีกอันหนึ่งตามมาครับคือผู้เล่นหลายๆคนค้นพบครับว่าตอนที่ยังไม่ปล่อย patch แก้ไขตัวนี้มานะฮะซึ่งก็คือ patch 1.00 ตัวเกมมันมีความเช้งวับมันนะฮะมันมีความเซ็กซี่มันมีความเปิดเผยมากกว่านี้แต่ทำไมพอปล่อย patch ออกมามันกลายเป็นว่า nerf ความเซ็กซี่ของตัวละครโดยเฉพาะเรื่องของชุดบางชุดครับมันจะมีซับในมันจะมีโน่นนี่มาบังซึ่งบางกลุ่มก็มองว่ามันก็ดูเซ็กซี่ดีมันก็ดูแบบดูมีอะไรให้น่าค้นหามากกว่าแบบแรกขณะเดียวกันครับกลุ่มแรกบอกว่าอ้าวตอนคุณปล่อย patch 1ออกมาเนี่ยยังไม่ได้ปล่อย patch แก้เนี่ยคุณเหมือนจะขายเราอีกแบบหนึ่งหรือบางชุดใน trailer มันดูเซ็กซี่กว่าของจริงที่เราเล่นใน patch ใหม่ที่ถูกอัปเดตแบบนี้พอมาเล่นจริงมันไม่เป็นอย่างที่หวังไม่เป็นเหมือนใน trailer แบบนี้มันเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคนี่นาถึงขั้นมีการติดแฮชแท็กใน Twitter เลยนะฮะว่า Free Stellar Blade หลายๆคนมองว่าอ้าวก่อนหน้านี้ทางฝั่งผู้พัฒนาเกมก็ออกมาบอกแล้วนี่ว่าเกมจะเป็นเกมที่ให้เกมเมอร์ผู้ใหญ่เล่นเพราะฉะนั้นเราจะไม่เซ็นเซอร์ใดๆทั้งสิ้นในเรื่องของภูมิภาคไหนก็จะได้เล่นเกมเต็มๆเหมือนกันแบบนี้ Shift Up ผู้พัฒนาที่ออกมาให้ข้อมูลก่อนหน้าคุณโกหกเรางั้นเหรอ และครั้นเรื่องที่มันกำลังร้อนๆดราม่าระอุอยู่นั่นเองครับคุณคิมฮยอนแทหรือว่าคุณฮยอนแทคิมเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นคนออกแบบพัฒนาเกมหรือว่าตอนนี้ก็เป็นผู้อำนวยการสร้างเป็น game director เป็น big ของ Shift Up เลยผู้พัฒนาเกม Stellar Blade แกถูกนักข่าวครับซึ่งกำลังรู้เรื่องดราม่านี้จี้ถามเลยครับว่ามันมีโอกาสไหมที่คุณจะ rollback ตัวเกมหรือว่ามีวิธีที่จะ rollback ตัวเกมเนี่ยนะฮะกลับไปเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่เซ็นเซอร์เหมือนกับตอนซื้อแผ่นมาเปิดเล่นครั้งแรกหรือเปล่านักข่าวเขาถามตรงๆเลยฮะทางฝั่งของผู้อำนวยการสร้างเกมก็ให้สัมภาษณ์แบบเปิดใจเลยนะฮะว่าเราเข้าใจในเรื่องนี้ดีครับเรารับทราบประเด็นทั้งหมดแล้วอย่างไรก็ตามอย่างที่ทราบว่าจริงๆเราอยากให้ทุกท่านเห็นตัวเกมใน patch ล่าสุดมากกว่า product ที่แท้จริงของเราคือ product หลัง patch 1.0.02 ไม่ใช่เกมตัวแรกที่เราเปิดขายไปอ้าวงั้นเขาก็ออกมายอมรับสิครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตัวเกมหลังการอัพ patch จริงๆไม่ใช่แค่เรื่องการเอาถ้อยคำที่ไปตรงกับคำเหยียดผิวตรงนั้นออกเพียงอย่างเดียวแสดงว่ามันมีการ nerf จริงๆครับคนในเน็ตก็เอาภาพมาเปรียบเทียบให้ดูอยู่ครับว่าเนี่ยแหละมันใช่เลยคุณทำให้ชุดมันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาปกปิดใช่ไหมกลับมาที่บทสัมภาษณ์ต่อนะฮะคำต่อคำเลยนะฮะเขาก็บอกว่าอย่างไรก็ตามครับผมรู้ว่าคำตอบในตอนนี้ไม่เพียงพอที่จะโน้มน้าวใจผู้เล่นของเราหรอกเพราะว่าผู้เล่นคิดไปอีกอย่างหนึ่งแล้วตามที่ทุกคนเห็นในหลักฐานนั่นแล้วนะฮะยากที่เราจะทำให้คุณเชื่อแล้วล่ะตอนนี้ผู้สร้างเขาว่าแบบนั้นอย่างไรก็ตามอยากให้ทุกคนทราบนะฮะเขาบอกต่อเรามีการสนทนาภายในอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ซึ่งก็คือเรื่องของการแอบ nerf ชุดหลายๆคนก็ใช้คำว่าเนี่ยแหละเซนเซอร์เลยแหละถึงมันจะไม่รุนแรงถึงขั้นตัดออกแต่มันก็ลดส่วนเว้าส่วนโค้งอะไรไปเยอะเลยทีเดียวดังนั้นเขาบอกว่าเราได้พูดคุยกันกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะฮะอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้และคิดว่า มีโอกาสจะตอบคำถามว่าด้วยเรื่องการ rollback ให้ทุกคนได้ทราบครับ ภายในอนาคตเขาจะพูดเรื่องนี้อีกแน่นอน นี่ก็ถือว่าเป็นการยอมรับไกลๆเลยนะฮะว่า Shift Up เองก็มีการแอบ nerf ความเซ็กซี่ของเกมลงด้วยเหมือนกัน แม้ว่าจะเพิ่มมาซึ่งความพริ้วหรือว่าแก้ไขบั๊กต่างๆในการอัปเดตนะฮะ หลายๆคนครับก็ไม่เชื่อครับว่า Shift Up จะเป็นคนมีความต้องการในการ nerf ความเซ็กซี่ของตัวละคร ทั้งๆที่ค่ายเดียวกันนี้แหละเขาขายความเซ็กซี่ในนิเกะแบบล้นนะฮะแบบอุ้ยคุณทำในเกมมือถือที่คนเล่นกันทั่วโลกอ่ะเยอะกว่าในเกม Stellar Blade ซะอีกครับเขาก็เลยมองว่าไม่ใช่แค่ตัวแวดวงนะฮะตัวอินฟลูเอนเซอร์ดังๆหลายๆคนที่เขาวิเคราะห์เอาไว้อย่าง Asmongold ก็คิดไปในทิศทางเดียวกันนะว่าหรือการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามองว่าเกมมันไม่ควรขายความเซ็กซี่หรอกเนี่ยคอยชักจูงอยู่เบื้องหลังกลายเป็นว่าสรุปง่ายๆกันแล้วกันคนที่ซวยที่สุดก็คือผู้เล่นครับที่คิดว่าเอ้ยมันควรจะต้องเซ็กซี่สุดไปเลยพอซื้อตัวเกมด้วยเงินราคา 2,000 ต้นๆเนี่ยนะฮะกลับกลายเป็นว่าอ้าวไม่ได้อย่างที่คิดแต่หลายๆคนก็มองว่าเอานะ Shift Up ก็ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่แล้วพยายามให้มันอยู่ตรงกลางผู้หลักผู้ใหญ่เขาต้องการแบบนี้มันขัดแย้งต่อความต้องการของผู้เล่นเขาก็พยายามหาทางออกครับอย่างไรก็ตามครับด้วยความที่ Stellar Blade มันเป็นเกมดีอยู่แล้วครับไม่ใช่เกมที่ดีอ่ะจุดนั้นอย่างเดียวอ่ะตัวเกมมันก็ดีด้วยครับอย่างที่รู้คะแนนในภาพรวมได้ประมาณ 8.4 8.5 เต็ม 10 Stellar Blade เนี่ยนะฮะก็ได้รับการรายงานแบบไม่เป็นทางการนะว่ามียอดจำหน่ายทะลุ 1 ล้านก๊อปปี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับภายในระยะเวลาเพียงแค่ 24 ชั่วโมงหรือวันแรกในการวางจำหน่ายเท่านั้นเองฮะ แม้จะมีผู้เล่นหลายๆคนพยายามที่จะ refund เพื่อเอาเงินคืนครับเพราะว่าไม่พอใจที่ตัวเกมแอบมาปรับอะไรแบบนี้แอบมาเซ็นเซอร์ก็ตามทีฮะเราก็ขอให้อนาคตในภายภาคหน้าไม่ขออะไรมากครับเกม port จาก PlayStation 5 มาลง PC เหอะเดี๋ยวพี่ๆนัก mod เขาจัดให้แบบสาสมเองล่ะนะ